ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอร่องคำ เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดกาฬสินธุ์ มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการจัดการศึกษาให้กับประชาชนในพื้นที่ ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มีการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานและการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอร่องคำ ขับเคลื่อนการบริหารงานโดย นายเทพพร มูลเหลา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกมลาไสย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอร่องคำ มีบุคลากรที่มุ่งมั่นเข้มแข็งตั้งใจทำงาน พัฒนางานตามบทบาทหน้าที่ โดยการนำนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ 2565 เป็นกรอบแนวทางในการขับเคลื่อนงานอย่างเป็นรูปธรรม บรรลุวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐานกศน.อำเภอร่องคำจัดกิจกรรมการเรียนการสอนพบกลุ่มนักศึกษา จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทั้งหมดจำนวน 9 โครงการ ซึ่งการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนั้น กศน.อำเภอร่องคำ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้รู้จักและเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น มีกระบวนการคิด มีทักษะในการดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมมีจิตสำนึกในการรับผิดชอบต่อตนเอง ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ กศน.อำเภอร่องคำดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ผู้มีสิทธิสอบทั้งหมด 46 คน เข้าสอบทั้งหมด 46 คน คิดเป็นร้อยละ 100ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มีผู้เข้าสอบคิดเป็นร้อยละ 80.33 งานการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตป้องกันโควิด -19 การทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการชุมชนปลอดภัยห่างไกลโควิด -19 การทำหน้ากากอนามัยแบบผ้า การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้สู่โคกหนองนาโมเดล กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ในปีงบประมาณ 2565 กศน.อำเภอร่องคำจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพที่หลากหลายตามความสนใจของกลุ่มเป้าหมาย อาทิเช่น 1 อำเภอ 1 อาชีพ จัดกิจกรรมหลักสูตรการทอผ้าพื้นเมือง เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทอผ้าพื้นเมือง และสามารถนำมาประกอบอาชีพใหม่ หรือเป็นอาชีพเสริม สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเพิ่มขึ้น ชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป วิชาการเลี้ยงปลาดุก วิชาชีพระยะสั้นไม่เกิน 30 ชั่วโมงกลุ่มสนใจ วิชาการแปรรูปสมุนไพร งานการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอร่องคำ ร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอร่องคำ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับกศน.ตำบลทั้ง 3 แห่ง จัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน มีการหมุนเวียนสื่อวารสารนิตยสารเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ลงพื้นที่จัดนิทรรศการในงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ณ เทศบาลตำบลร่องคำ มีกิจกรรมมากมายอาทิเช่น กิจกรรม DIY การทำสายคล้องแมส รถโมบายเคลื่อนที่ จากสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งมีนักเรียนนักศึกษาประชาชนที่มาร่วมงานได้ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก งานตามนโยบาย กศน.อำเภอร่องคำได้จัดโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือนักศึกษาและประชาชนกลุ่มอาชีพจำนวน 15 คน ให้มีความรู้พื้นฐาน สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษ เกี่ยวกับการค้าขายเบื้องต้นได้ โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลชุมชนหลักสูตรการค้าขายออนไลน์ โดยมีการจัดกิจกรรมให้ความรู้กับนักศึกษาและประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอร่องคำทั้ง 3 ตำบล ให้ผู้เข้าร่วมอบรม มีความรู้และมีทักษะในการใช้โปรแกรมสำนักงาน และการค้าขายออนไลน์ นำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน โครงการจัดการศึกษา และการส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกายและจิตสมองของผู้สูงอายุ โดยมีกิจกรรมฝึกทักษะนันทนาการเพื่อกระตุ้นสมอง ฝึกปฏิบัติการแปรรูปสมุนไพร กศน.อำเภอร่องคำ มุ่งมั่นตั้งใจทำงานเต็มที่เต็มเวลา เต็มความสามารถ และจะพัฒนาคนพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นต่อไป